สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็มีปัญหา อ่า เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่อิตาลีครับ มีปัญหาด่วน บอกว่าคุณชัยช่วยเหลือได้ไหมอ่า สามีเขาเสียชีวิตครับ เราก็จะมาพูดคุยกับเขาว่าเป็นไงบ้างนะครับ มา สวัสดีครับผม
ค่ะ
ตอนนี้ผมไลฟ์สดอยู่นะครับผมขออนุญาตให้ความรู้คนไทยนะคุณพี่นะ
สวัสดี
นะครับผม
ค่ะ
โอเค แป๊บหนึ่งครับ ชัดเจนไหมครับ เสียงชัดเจนไหม
ชัดเจนค่ะ
โอเค โอเคครับ test one test one เอฟ ซี ได้ยินนะครับ
ค่ะ
อ่ะ มาเป็นอ่ะอธิบายให้ฟังเป็นไงบ้าง
หนูหนูกับสามีอ่ะอาศัยอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ
ฮะ ครับผม
แล้วสามีก็เป็นโรคหัวใจแล้วพากันมา
ฮะ
รักษาที่บ้านเรามันก็ต้องเสียเงินเยอะใช่ไหมคะแฟนตัดสินใจจะมารักษาที่อิตาลีค่ะ
ครับผม โอเค อยู่ที่อิตาลีครับผม
ก็เลย
อือฮึ
ค่ะทุลักทุเลกันมาอิตาลีแล้วติดต่อกับพี่สาวเขาตอนนั้นตอนนั้นหนูก็ลงกันที่มิลานเลยแล้วก็แฟนมาถึงมาถึงที่มิลานอ่ะยี่วันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับ ครับ
กันยานะคะ
ครับ
ค่ะแล้วก็ ลงเครื่องปุ๊บแล้วก็พากันไปที่ โรงพยาบาลนะคะ
ครับผม
ทำการ ทำที่ที่บ้านที่ที่มิลานนะคะ
ครับ
พอรักษาแฟนก็ไม่ได้ดีขึ้นแฟนต้องอยู่โรงพยาบาลก็เขาคิดว่าเขามาทำบอลลูนหัวใจเรืออะไรในตัวเขาก็ประมาณ ประมาณอาทิตย์หรือสองอาทิตย์เขาคงหายอันเนี้ยอยู่ที่โรงพยาบาลแรกอ่ะคือสามอาทิตย์นอนให้น้ำเกลือ
อืม อืม
ให้สายระยงระยางไปหมดเลยค่ะ
อืมอืม
ว่าหัวใจเขาอ่ะมันเป็น มันเป็น กับ มันเขาเคยใส่บอลลูนสเตนมามันเป็นสนิมมันเป็นอะไรเขาลงเนี่ย
อืม ครับ
เขาลงไปในใต้อุโมงค์ใช่ไหมคะเอ็มอาร์ไอ
ครับผม
อะไรอย่างนี้ค่ะเขาดูมันมันเหมือนกับเป็น
ฮะฮะ
เป็นเป็น เป็นพังผืดกลุ่มที่หัวใจอะค่ะ
เข้าใจครับ
อันนี้หมอเขาก็ หมอเขาก็วินิจฉัยว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงดีหนูก็ไป สามอาทิตย์ที่โรงพยาบาลเขาจะให้เยี่ยมประมาณครึ่งชั่วโมงเข้าไปสวมหน้ากากสวมทุกอย่าง พอเขาตัดสินใจว่าหมอโรงพยาบาลอื่นมาว่าวินิจฉัยแฟนจะต้องทำอะไรก็ประมาณวันที่
อืม
ย้ายโรงพยาบาลประมาณวันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดเนี่ยค่ะไม่ไม่ใช่ค่ะประมาณสิบ
ครับ
สิบสิบสาม ย้ายโรงพยาบาลไปใหม่ที่เขาว่าวินิจฉัยจะต้องไปทำไบพาสใช่ไหมคะไบพาส
อืมอืม
แล้วทำความสะอาดแล้วอะไร พอตัดสินใจหนูก็ไม่แน่ใจหรอกตอนนั้นแฟนก็ ก็ยังพูดได้อยู่แต่ให้สายระยงระยางให้ยาตลอดให้อะไรตลอด
อืมอืม
พอ พอให้สายปุ๊บหนูก็มีหวั่นๆว่าถ้าแฟนทำใบพาสเพราะหนูเห็นห้อง ไอ ซี ยู อะไรเงี้ยถ้าทำแฟนแฟนทำใบพาสแล้วจะจะกลับมาเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่ตัวหนูก็บอกว่าสู้ๆนะอะไรนะป้าสู้ๆพอ
อืม โอเคครับ
พอเขา วันที่สิบเจ็ด วันที่สิบหกหรือสิบเจ็ดสิบสิบเจ็ดสิบหกอะค่ะทำใบพาสหนูก็ลุ้น ประมาณสามสี่ทุ่มทำตั้งแต่บ่ายบ่ายสามบ่ายสองสี่สามสี่ทุ่มแฟนยังไม่ได้ออกหมอยังไม่ออกเลย
อืม
เขาก็บอกว่าหัวใจอ่ะมันนั่นมันแย่หมอก็คุยภาษาอังกฤษเราหนูก็เข้าใจมั่งไม่เข้าใจมั่งอะไรอย่างเงี้ยปะค่ะ ภาษาอิตาลีด้วยค่ะ
ครับ อืม
อันนี้พอนั่นแล้วกลางคืนหนูก็คิดว่าเออผ่านไปนอนวิตกกังวลใจโอเคอาศัยบ้านพี่สาวเขาอยู่ด้วยเนาะคะมันก็
อืม
ไปโรงพยาบาลเข้าห้องไปโรงพยาบาลเข้าห้องอยู่ในสถานการณ์ตอนนั้นพูดภาษาอิตาลีเขาก็ไม่ได้ฟังรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างอะค่ะ
อืมอืมอืม ครับ
พอนั้นเสร็จปุ๊บ แฟนแฟนหมอโทรมาแล้วว่าแฟนไม่ไหวแล้ว เขาเหมือนกับเขาเรียกอะไรนะบูมอะไรของเขาภาษาบ้านเขาอะค่ะเหมือนกับกระตุ้นนะคะ
อืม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 ครับครับ ครับครับ
อันนี้หนูก็รอก็ขอขอว่าให้เป็นภาวนาเถอะขอให้เป็นหมอเขาก็บอกไม่ไหวเรียกพี่สาวเขาไปคุยเผื่อเหมือนกับคุยกับหมอได้สื่อสารกับหมอหนูก็จะเป็นคนเข้าไปดูแฟนว่าสถานการณ์แบบไหนเราต้องเข้าไปดูแฟนให้ได้ไม่ว่าเป็นแบบไหนหนูเห็นแฟนหนูนอนนอนสภาพระยงระยางหัวใจเหมือนทุกอย่าง ทุกอย่างมัน มันไม่ใช่เหมือนที่เขาจะบอกว่าสองอาทิตย์เขากลับบ้านได้อะค่ะคุณชัยเพราะเราก็ไม่เคยได้มาอาศัยที่บ้านที่ที่ที่บนเขาอีกจังหวัดหนึ่งใช่ไหมคะจังหวัดอีกจังหวัดตอนนั้นรักษาที่
อืม ครับ
มิลานแต่เราอยู่อินามิแบกาโมอะค่ะคุณชัย
อืมอืม
ก็อยู่บนเขา พอนั้นเสร็จอ่าพอเขาหนูก็คิดว่าจะได้กลับมามันไม่ใช่อะค่ะคุณชัย พอวัน วันที่สิบแปด เขาก็บอกว่าเขาก็เอาแฟนไปทำอีกรอบหนึ่งทำใบพัดทำอะไรอีกรอบหนึ่งอะค่ะมันไม่ไหว หนูก็เขาก็บอกไม่ไหวหนูบอกไม่ไหวแล้วมัน วันที่สิบเก้าหนูเข้าไปเขาให้เข้าไปลำลาหนูก็บอกไม่ไหวแล้วนะป้าถ้าไม่ไหวหนูไม่อยากให้ทำเราไม่ให้ทนเราไม่ให้แฟนเขาฝืนนะคะเขาคิดว่าหนูอยู่ที่นี่อิตาลีคนเดียวค่ะ
อืม
อยู่ที่นี่คนเดียวแล้วก็ไม่รู้ แล้วก็ไม่รู้อะไรเลยแล้วก็เราก็ยังไม่ได้ไปกดเงินหรืออะไรตัวเขาเองนะคะเพราะว่าเรา ถึงแล้วเราเข้าโรงพยาบาลเลยอะค่ะคุณชายหนูก็ไม่รู้ไปไหนก็มีพี่สาวเขาคนเดียวอะค่ะ
โอเค ครับเดี๋ยว
ที่
โอเคผมเข้าใจผมอันดับแรกผมขอแสดงความเสียใจด้วยนะ แล้วตอนนี้คุณก็
ขอบคุณ
ไม่มีที่ไปเลยใช่ไหมก็อยู่บ้านบ้านญาติพี่น้องอยู่ใช่ไหมครับผม
อาศัยบ้านลูกชายเขาอยู่ ตอนแรกๆอ่ะมันจะมีประวัตินะคะคุณชัยแต่หนูก็ให้ถ้าคุณชัยหนูก็จะเล่าให้ฟังเพราะชื่อเป็นชื่อลูกชายเขา
โอเค
แม่เขาโอนให้แต่แฟนเป็นคนสมัยนั้นโอนให้เป็นลูกชายเขาแต่ว่าหนูหนูกับแฟนอาศัยได้ใช่ไหมคะอาศัยได้จนเสียชีวิตณตอนนี้ตอนพี่สาวเขาอะ
อืม อืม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  อืม
ตอนนั้นก็ดีดีดีตลอดวันนั้นใช่ไหมคะการที่ว่าแฟนเขาจะเอาเคลื่อนย้ายแฟนมาที่มาที่บนเขาใช่ไหมคะที่บ้านที่นี่หนูก็มาก่อนวันอาทิตย์ก่อนจะไปรับศพเขาจะมีคนดำเนินการศพพี่สาวเขาจะเป็นคนดำเนินเรื่อง
อืม อืม อืม
หนูไม่รู้เรื่องอะไรสักอย่างหนูก็ได้แต่ไปนำหน้าไปไปครับ
อืม
พอนั้นเสร็จปุ๊บ พอนั้นเสร็จปุ๊บ พอวันที่สิบเก้าจะเป็นวันที่เขาเอาเข้าโบสถ์ใช่ไหมคะแฟนแฟนเอา เข้าโบสถ์อะไรเรียบร้อยหนูก็ล้ำลาแฟนเพราะแฟนเขาสั่งไว้ว่าก่อนไปเขาอยากเอา เขาอยากไปอยู่เมืองไทย
อืม
เขาไม่อยากอยู่ที่นี่อะค่ะคุณชัย
ผมผมกำลังตรวจสอบเอ่อผมกำลังตรวจสอบใบมรณบัตรอยู่นะครับคือตอนนี้ผมตรวจสอบอยู่นะครับใบมรณบัตรของ
เขาบอก
อ่าของสามีคุณนะครับผมตอนนี้กำลังดูอยู่ เอ่อ ใบมรณบัตรไม่แน่ต้องขอใหม่นะครับเพราะว่ามันไม่เป็น international
เขาไม่ให้อ่ะเขาถ่ายมาให้หนูหนูก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนเขาถ่ายใส่ซองมาของแท้ของจริงอะมันไม่รู้หนูก็ไม่รู้ยังไงค่ะ
เดี๋ยว
แล้วแล้วแล้วตอนเนี้ยตอนนั้นอ่ะเขาก็มาลูกชายเขาก็มาตอนนั้นก็อยากเสียเขาก็ไม่ได้เสียใจอะไรกันมากมายหนูก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นแบบไหนหนูก็กลับเข้ามาบ้านคนเดียวพอพอก็เปิดแหละเปิดเปิดบ้านนอนร้องไห้คนเดียวพอเขาแฟนไปแล้ว แล้วหนูเขาก็เรียกไปเขาก็หนูก็ไปหาเขาเดินไปอีกบ้านหลัง เขาที่อยู่บนเขานะคะแบกโม
อืม
เขาก็คงคุยกันกับลูกชายเขาอะค่ะเขาบอกเขาจะดำเนินเรื่องการเงินแม่ไม้ให้หนูเร็วที่สุดเพราะหนูไม่มีเงิน
อืม
เขาก็หนูก็บอกว่าแฟนสั่งไว้ไม่ให้เซ็น หนูก็ดูน้องสาวเคยดูคลิปคุณชัยอันนี้แหละค่ะบอกว่าไม่ว่าอะไรก็ช่างไม่ให้เซ็นอะไรเด็ดขาด
อืม
หนูก็ว่าหนูไม่เซ็นหนูไม่เซ็นแล้วเขาถามว่ารู้พิน ธนาคารไหมคะเขาจะมีเขาจะมีแฟนกันสามคนใช่ไหมคะหนูบอกหนูรู้แต่ว่าหนูเซ็นเขาบอกว่าถ่ายถ่ายพาสปอร์ตมาให้ก็ได้จะได้ไปยื่นเงินแม่ไม้เขาโทรติดต่ออะไรนะคะเจนีวาอะไรนะไม่รู้เขาบอกว่าเขาทำทางอินเทอร์เน็ตหนู
อืมอืม อันนี้ผมหน้าที่ผมไม่เป็นไม่หน้าที่ผมครับหน้าที่ผมจัดการให้ไม่เป็นไรผมผมมีเอกสารคุณแล้ว
ค่ะหนูหนู ดูคลิปน้องสาวบอกว่า ดูคลิปคุณชัยนะว่าว่ามันไม่ได้เป็น automatic อะไรอย่างนี้ค่ะหนูก็ยืนยันกันเดียวว่าห้ามเซ็นหนูดูคลิปคุณชัยว่าห้ามเซ็นหนูเขาบึงตึงกับหนูหนูก็ต้องอาศัยเขาแล้วอยู่บนเขาอะคุณชัย
ค่ะ ฮะ
รถก็ไม่ได้ไม่มีเขาก็เอาหนูก็บอกว่าจะมาเก็บกวาดหนูที่มาเก็บกวาดเพราะอะไรหนึ่งอาทิตย์เขาบอกว่าได้อัฐิวันพฤหัสใช่ไหมคะพฤหัสหน้าใช่ไหมคะ
อืม
ที่ที่อีกหมู่บ้านหนึ่งแล้วหนูก็รีบมาเก็บกวาดหนูรีบมาเก็บเอกสารนะคะยัดยัดยัดใส่กระเป๋าเดินทางหนูที่หนูขอเขามาอยู่บนเขาใช่ไหมคะคุณชัยหนูก็รีบ
อืม อืม
เอกสารอะไรก็ไม่รู้ของแฟนพอแต่งงานกันมาหนูก็ไม่ได้ไม่ได้ดูหนูคะ
ผม
เขาก็เลยบอกว่าขอบัตร
อืม ใบมรณบัตรผมไม่มีครับเดี๋ยว ขอเบอร์โทรพี่สาวได้ไหมครับเดี๋ยวเรามีทีมงาน ผมเข้าใจคุณโศกเศร้าผมเข้าใจคุณตั้งสติให้ดีๆคุณตั้งสติให้ดี
คุณชัยคะ ชัยคะแล้วหนูอะ
ๆครับ
หนูอะหนูไม่ห่วงเลยค่ะเรื่องเบอร์โทรเบอร์อะไรเขาหนูอะตอนต้องกลับไปเก็บเสื้อผ้าหนูที่มิลานแล้วหนูอะอยู่กับเขาไม่ได้แน่ค่ะหนูอาศัยเขาหนูทำเป็นคนโง่ค่ะคุณชัยหนูทำเป็นคนโง่ถ้าคุณชัยหนู
เข้าใจ เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขอเบอร์โทรติดต่อลูกชายหรือพี่สาวเขาได้ป่ะเพราะผมมีทีมงานที่พูดภาษาอิตาลีได้ที่จะติดต่อเขาไปที่นั่นแล้วก็ขอว่าตอนนี้ผมตรวจสอบในเอกสารที่คุณส่งมาให้ อ่าตอนนี้ไม่มีใบมรณบัตรในกรมีแต่เงินเกษียณอะไรต่างๆอันนี้ทางเราจัดการให้แต่ปัญหาคือว่าถ้าไม่มีใบมรณบัตรตัวนี้เป็นต้องเป็นเป็นแบบว่าใบ international นะครับจากนั้นปุ๊บเนี่ยสามารถที่เอากระดูกไปได้ เอาเอาทางนั้นนี้หายใจลึกก่อนหายใจลึกก่อนอ่ะหายใจลึกเร็ว หายใจเข้าหายใจออกช้าๆนะเออช้าๆนะครับ ทางเราจัดการให้เนาะ เดี๋ยวให้ผมวันนี้พรุ่งนี้พรุ่งนี้เดี๋ยวให้เบอร์โทรมาเดี๋ยวพรุ่งนี้ทีมงานคุณชัยซิสแซนพูดภาษาอิตาลีได้นะครับผมจะโทรไปหาพี่สาวหรือลูกชายว่าเนี่ยคุณติดต่อว่าจะเอากระดูกให้แล้วก็เรื่องเงินแม่ไม้ทางเราจัดการให้โอเคไหมครับ โอเคไหม
แล้วตัวเขาสองคนคะเขาเขาจะไม่เอากระดูกเพราะว่าพ่อเขาสั่ง ไว้อะแต่เขาบอกว่าเขามีใบมาใบใบการตายให้หนูแค่นั้นแหละเขาจะไม่ทำอย่างอื่นเขากลัวจะเสียเงินแล้วเขาไม่รู้ว่าใครคือ
ก็นั่นแหละก็เราต้องเราต้อง เราต้องมีใบมรณบัตรครับแล้วก็เอาใบมรณบัตรเนี้ยต้องดูด้วยใบมรณบัตรนี้ต้องเป็น international ก็มีเป็นภาษาอังกฤษด้วยภาษาอิตาลีนะครับเราต้องมีเพราะว่าอ่าต้องผ่านด่านก็คือเข้าเข้าทางโซนนะครับอ่า ของทาง airport เนี่ยมันจะมีพิเศษช่องพิเศษสำหรับ ที่เขาใส่กระดูกเข้าไปข้างในครับผมไม่ใช่คุณยัดใส่กระเป๋าคุณไม่ได้นะ มันจะมีช่องพิเศษนะครับผมไม่ทราบว่าคุณ
เขาบอกทำอย่างนั้นนะคะ
ไม่ทราบว่าคุณไปสายการบินอะไรครับผม
หนูหนูให้ให้ทางฝ่าย ลูกชายกับลูกนั่นนะดูเขาดูที่โอมานนะคะเขาต้องให้เตรียมเอกสารอย่างนี้อย่างนี้หนูก็เครียดหนูก็ไม่มี
โอมานถ้าไปสายการบินไทยได้ไหมอาจอาจจะจ่ายกว่าหนึ่งร้อยยูโรสองร้อยยูโรแต่ว่ามันจะง่ายกว่าตรงโดยเฉพาะโอมานจะเปลี่ยนเครื่อง ใครมีความรู้เกี่ยวกับทางเครื่องบินครับที่กระดูกครับผม ตอบด้วยครับถ้าสายการบินโอมานเป็นไงบ้างต้องทำไงบ้างเขียนให้ผมด้วยนะผมยังไม่ได้เช็คข้อมูลเลยครับสำหรับคนที่ เอฟ ซี นะครับที่รู้ว่าเอากระดูกของผู้ตายนะครับยังไงบ้างก็ส่งข้อมูลให้ผมผมยังไม่ได้ตรวจสอบเลยนะครับผมสายการสายการบินไทยน่าจะดีกว่าเพราะตรงเลยยังไงก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านที่มีความรู้ผมก็ไม่รู้ทุกสิ่งทุกอย่างครับก็บอกนิดนึงนะครับผมจะเป็นขอบพระคุณเป็นอย่างมากเลยที่ช่วยช่วยเหลือคนไทยที่ตกทุกข์ได้ยากต่างประเทศ อ่าแล้วคุณรู้จักผมได้ไงครับเนี่ย
หนูน้องสาวอะค่ะน้องสาวอะเขาดูทางคลิปอะค่ะว่าว่าคุณชัยอะช่วยเหลือช่วยเหลือคนไทยที่อยู่สวิตเซอร์แลนด์ถ้าว่าเงินแม่ไม้หรือมีปัญหาอะไรค่ะหนูก็เฝ้าหนูก็เอามาเปิดดูอะค่ะแต่หนูว่าไม่เก่งเรื่องโทรศัพท์หนูไม่เก่งเรื่องอะไรสักอย่างอะค่ะคุณชัยหนูก็อยู่แต่เมืองไทย
อืม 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 ไม่เป็นไร สิ่งที่ทำได้ก็คือว่าตอนนี้ผมมีเอกสารทุกอย่างของสามีคุณแล้วใบแต่งงานก็มีแล้วนะครับใบแต่งงาน
หนูไม่
เอ่อไม่แน่คุณต้องขอใบแต่งงานที่อิตาลีคุณได้แต่งงานที่ไหนครับอิตาลีใช่ไหม
หนูหนูยื่นที่ที่หนูยื่นที่ประเทศไทยหนูแต่งที่ประเทศไทยอะค่ะที่ที่
โอเคขอใบ ใบของสวิตเซอร์แลนด์เรามีแล้วใบใบแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์ผมมีแล้วอ่าถ้าคุณเก็บกลับไปที่ประเทศไทยขอใบแต่งงานที่จดทะเบียนสมรสก็มีใบแปลเป็นภาษาอังกฤษด้วยหรือภาษาอิตาลีก็ได้ไม่เป็นไร ขอด้วยครับเนาะ
โอเคค่ะ
แล้วก็ไอใบแต่งงานที่สวิตเซอร์แลนด์เรามีแล้วแล้วก็ใบเอกสารที่เงินแม่ม่ายเรามีแล้วนะครับโอเคอันนี้ได้นะครับผมอ่าผมจะบอกแล้วคุณหาตอนนี้เลยคุณจะได้เงินจากสามีคุณนะครับตอนนี้ ต่อเดือนนะครับผมประมาณเดือนละนะครับผมเดือนละที่ผมคร่าวๆตอนนี้นะครับอันนี้คือเงิน ของ อาร์ เอส ใช่ อาร์ เอส อยู่ได้เก้าร้อยเก้าสิบเจ็ดคูณสี่สิบคุณอยู่ประมาณ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทครับต่อเดือน เห็นไหมครับ
ค่ะ
เนาะผมขอเช็คอีกตัวหนึ่งครับ
ค่ะ
อันนี้ใบแต่งงานนะครับผมผมขออนุญาตทำงานไปด้วยนะครับแล้วก็เช็คเงินไปด้วยนะครับผม โอเค
ค่ะ
อ่าได้ประมาณนี้ครับได้ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ต่อเดือน
โอเค
นะครับอย่างอื่นแต่แต่ผมจะตรวจสอบให้ด้วยว่ามีอะไรบ้างที่สวิตเซอร์แลนด์แล้วก็ยังไงผมก็สามีคุณมาทำงานที่สวิตเซอร์แลนด์ใช่ไหมครับผมเห็นมีเอกสารต่างๆเลย
ค่ะ ค่ะ
โอเค
เพราะว่าเขาเกิดที่อิตาลีนะคะแต่ว่าแม่เขาพาเขาไปอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะเขาก็เขาก็เขาก็อยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์นะคะแล้วเขาก็แต่งงานกับหนูแล้วเขาก็มา
อืม อ่า อืม อืม
ไทยเวลากลับมามาพักที่นี่อะค่ะ
โอเคครับก็เดี๋ยวผมจะตรวจสอบไปว่าด้วยว่า อ่าผมจะตรวจสอบว่าเขามีอะไรอีกที่ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์อีกไหมผมจะตรวจสอบด้วยนะครับผมว่าเป็นไงบ้างเนาะอันนี้เราจะตรวจตรวจสอบให้ได้แต่อย่างน้อยคุณก็ได้ประมาณ สามหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบ บาทต่อเดือน อันนี้ก็ผมคิดว่าเขาก็ทำเพื่อคุณเนาะ หายใจลึกๆนะครับผมไม่ต้องคิดมากแล้วก็เดี๋ยวทีมงานของเรานะครับก็ จะขอเบอร์โทรพี่สาวหรือ ลูกชายเขานะครับขอเบอร์โทรมาจากนั้นพบทีมงานของเรานะครับชื่อตันเย่นเนาะเขาพูดภาษาอิตาลีได้ก็จะโทรติดต่อไปหาคุณไปหาเขานะครับว่าเราเป็นคุณบุคคลช่วยเหลือคุณแล้วก็จะถามเรื่องกระดูกแล้วก็ใบมรณบัตรที่เราต้องใช้นะครับผมที่เราต้องใช้ถ้าเขาบอกไม่ให้ เขาเขาเขาคงจะ ถ้าเขาบอกไม่มีเงินให้ไม่มีใช้เดี๋ยวผมจ่ายเองไม่เป็นไร ใบมรณบัตรต้องใช้เข้าใจไหมครับผมมันไม่ไม่กี่ยี่สิบสามสิบยูโรถ้าเขาบอกฉันไม่มีเงินเดี๋ยวผมจ่ายเองยี่สิบสามสิบยูโรไม่เป็นไรนะครับผมบอกเขาว่า
ค่ะ
เราขอใบมรณบัตรเพราะใบมรณบัตรนี้ต้องใช้ในการขึ้นเครื่องบิน ตอนนี้ผมตรวจสอบแล้วที่คุณส่งเอกสารผมไม่มีใบมรณบัตรเลยมีใบ
ก็เขา
เอกสารตัวนู้นตัวนี้หลายๆอย่างที่คุณส่งมาให้แต่ อย่างอื่นไม่มี
เขาให้หนูตัวนี้ค่ะเขาว่าเนี่ยใบใบใบมรณบัตรของของ ของน้องชายเขาเขาก็ให้หนูอันนี้ที่ถ่ายเอกสารมาด้วยนะคุณชาย
นี่ไม่ใช่ครับ คุณต้องดูอีกครั้งใบมรณะแต่ใบมรณบัตรต้องผมต้องใช้ ผมต้องใช้ของจริงอ่ะหรือใบถ่ายเอกสารก็ได้ขอหน่อยครับเดี๋ยวไม่เป็นไรผมจะให้เขาโทรไปผมจะให้ทีมงานผมโทรไปหาเขาพูดภาษาอิตาลีเป็นลูกครึ่งอิตาลีเลยนะครับพูดปาราปาราอิตาเลียนเก่งมากเลยนะครับผมจะให้คุยกับเขาว่าขอใบมรณบัตรได้ไหมแล้วใบเนี้ยต้องขอเป็นใบอินเตอร์
ค่ะ
ถ้าเขาบอกไม่มีเงินเดี๋ยวทางเราโอนเงินให้เองไม่เป็นไร หาให้เขาไปยี่สิบสามสิบสี่สิบห้าสิบร้อยร้อยยูโรผมไม่สนใจขอให้คุณได้ใบมรณบัตรเท่านั้นนะ เพื่อใบมรณบัตรนี้จะได้ขึ้นเครื่องบินได้นะครับเนาะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ตอนนี้ ยังไงก็ทำใจหายใจลึกตั้งสติให้ดีและสำคัญที่สุดห้ามเซ็นอะไรเข้าใจไหมครับ เข้าใจไหมครับ
เข้าใจ เอาเสื้อผ้าหรือจะไปอยู่แล้วเขาจะมาเอารับรับอัฐิแฟนวันพฤหัสนะคะเขาโทรมาบอก
โอเคโอเคก็ให้ติดต่อให้ติดต่อให้ติดต่อมิสเตอร์ตันเยน
แล้วก็ทีมงานคุณชัยโทรมา
เดี๋ยวไงก็ขอเบอร์โทรเขาแล้วก็มิสเตอร์ตันเยนจะโทรไปหาเขาเอง โอเคไหมครับ
โอเคค่ะ โอเคค่ะขอบพระคุณค่ะคุณชัย
ขอทั้งสองเบอร์เลยเขียนมาเบอร์ชื่อนามสกุลชื่ออะไร ชื่อนามสกุลชื่ออะไร นะครับผมชื่อนามสกุลเขาชื่อของเขาชื่ออะไรเบอร์โทรแล้วก็คือใครคือพี่สาวนี่คือลูกชายเดี๋ยวทางทีมงานจะติดต่อเขาไปเอง ตอนนี้อยู่ที่ไหนอิตาลีใช่ไหมครับผม
โอเคค่ะ อยู่ที่อิตาลีตอนนี้หนูหนูอยู่แบบบนเขาไปกินน้ำ
อืม
มีลาเหมือนกับเก็บเก็บรีบเก็บเสื้อผ้าตัวเองเป็นบางตัวเดี๋ยวเขาบอกว่าเขาจะมารับวันพฤหัสพร้อมรับอัฐิไปด้วย
อืมอืม อืม
อันนี้ค่ะ
แล้วไปไหนต่อจากนั้นจะไปไหนต่อ
แล้วหนูแล้วหนูก็จะกลับไปเก็บเสื้อผ้า
แล้วจากนั้นจะไปไหนต่อกลับเมืองไทยเลยใช่ไหมครับผม
เขา ไม่หนูอยากกลับเลยค่ะคุณชัยแต่ว่าหนูไปเก็บเสื้อผ้าที่มิลานแต่หนูว่าอยากจะออกจากบ้านเขาเลยอะค่ะเพราะว่าเขาต้องแสดงกิริยาไม่ดีกับหนูแน่นอนแล้วค่ะถ้าถ้าทีมงานคุณชัยโทรไปขอใบมรณะเขาไม่อยากสนใจอะค่ะเขาไม่สนใจอะไรสักอย่างน้องชายเขากับพ่อค่ะ
อืมเข้าใจ เข้าใจ มัน มันมัน มันต้องใช้ใช้ใบใบมรณบัตรเอาละเดี๋ยวทางเรารู้วิธีการพูดแล้วกันว่าเราช่วยเหลือคุณขอใบมรณบัตรด้วยเท่านั้นเองนะครับผมเนาะ
โอเคค่ะ
นะเดี๋ยวไงหลังไมค์เนาะส่งมาให้ผมนะครับเพราะว่าผมตรวจสอบแล้วผมไม่มีนะแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
อย่างอื่นผมมีแต่แค่ใบเอกสารต่างๆแต่ใบมรณบัตรผมตรวจสอบเมื่อกี้แล้วไม่มีนะครับผมเนาะยังไงขอเบอร์โทร
เดี๋ยวพรุ่งนี้หนู
เบอร์โทรให้ผมพรุ่งนี้ก็ได้
พรุ่งนี้หนู
พรุ่งนี้ทำใจให้ทำใจให้สบายนะครับตอนนี้ผมช่วยคุณรับผมรับงานจริงๆ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ผมรับงานคุณแล้วกันนะครับผมเนาะ
ขอบ ขอบพระคุณค่ะคุณชัยขอบพระคุณมากนะคะ
โอเค ครับผม นะครับมีอะไรก็โทรมาแล้วกันนะครับผมครับ
ขอบพระคุณค่ะ ค่ะขอบพระคุณค่ะคุณชัยขอบพระคุณค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ค่ะ
อ่านี่ก็คือ เอฟ ซี ท่านหนึ่งที่อยู่ทางอิตาลีสามีเสียชีวิตนะ เอฟ ซี ก็ได้ฟังนะครับว่าเสียชีวิตเราไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ เอฟ ซี นะครับตอนนี้เราไม่รู้จะเป็นยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้น เหมือนที่ผมพูดนะ พอสามีตายปุ๊บเราก็ไม่มีค่าเลยเลยนะครับคนก็ กดกดลงข้างล่างอย่างเดียวเพราะฉะนั้นสิ่งไหนที่เราทำได้ให้สามีทำไป เอฟ ซี สิ่งไหนที่เราจะทำนู่นทำนี่ทำไปแต่เราต้องดูว่าอย่าไปเซ็นนะถ้าเขาเขาเสียชีวิตแล้วนะสามีเสียชีวิตก็เหมือนที่พูดนะอย่าไปเซ็นเอกสารดีนะเขาไหวตัวทันยังโทรมาหาผมผมก็แปลกใจผมยังพักพักนอนตอนบ่ายเขาโทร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 กระหน่ำเลยผมก็นั่งมารับดูอ้อเขาก็ร้องห่มร้องไห้สามีเขาเสียชีวิตก็เข้าใจนะว่า สูญเสียบุคคลที่รักไปนะครับแต่เราทั้งนั้นทั้งนี้ก็ต้องมีสติในการ ในการที่เริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วก็ ต้องมี ใจที่เข้มแข็งแล้วก็ อย่างน้อยก็อย่าเซ็นอะไรอันดับแรกอย่าเซ็นอะไรทั้งสิ้นนะครับก็โอเคขอแสดงความเสียใจด้วยยังไงงานนี้เรารับครับทำนะครับขอบคุณมากครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังเดี๋ยวประมาณสิประมาณสิ อีกหนึ่งชั่วโมง เอฟ ซี เราก็มาไลฟ์สดอีกรอบนึงนะประมาณสัก ไม่นะประมาณสักทุ่มสามสิบผมจะไลฟ์อีกสดอีกรอบหนึ่งเกี่ยวกับการขึ้นศาลคนไทยที่ขึ้นศาลที่ต่างประเทศจะมีผลดีมากสำหรับคนไทยที่อยู่ในต่างประเทศหรืออยู่ประเทศไทยนะครับเราจะมาเตรียมกันว่าการขึ้นศาลทำไงบ้างสำหรับคนไทยที่ไม่เคยขึ้นศาล เดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเจอกันนะครับอีกสามสิบนาทีเจอกันผมขอพักเบรกเพราะว่าผมก็ยังไม่พักเลย ทำงานเอ่ยอะไรต่างๆก็ยังไม่พักแล้วก็เมื่อกี้ออกไปข้างนอกอีกแล้วก็มาไลฟ์สด เอฟ ซี คนนี้อีกที่ต้องช่วยอีกเดี๋ยวผมต้องติดต่อทางหน่วยงานของผมก็เรื่องเบอร์โทรอะไรต่างๆด้วยต่างๆนานาเดี๋ยวอีกสามสิบนาทีเจอกันครับ เอฟ ซี ถ้า เนาะใครรู้เรื่องเกี่ยวกับทางด้านที่จะ เกี่ยวกับกระดูกกลับเมืองไทยแบบ โอมานแอร์หรือว่าสายการบินไทยระบุมาข้างล่างหน่อยนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ก็ดูผมนะระบุมาข้างล่างคนไทยด้วยกันช่วยกันนะครับผมอย่างน้อยเราก็เป็นหูเป็นตาช่วยกันนะครับอย่าอย่าเกลียดอย่าชังกันครับพอเดือดร้อนตกทุกข์ได้ยากมาผมแนะนำให้ช่วยเหลือกันนะครับ เอฟ ซี ครับขอบคุณมากครับที่รับชมฟังและก็กรุณาแชร์ด้วยครับสวัสดีครับ